สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดวันอังคารนะคะ อิทธิพลของไพ่การทำงานยังเกิดการเคลื่อนไหวนะ อิทธิพลของไพ่สามไม้ขยับขึ้นเป็นแปดไม้นะ แต่เดือนนี้อิทธิพลของไพ่งานเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยนะคะ หรือว่ามีปัญหาเข้ามาบ้างในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของหัวหน้านะคะ หรือตำแหน่งเรื่องบริวารลูกน้อง อาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจบ้าง ทำให้เรื่องของการทำงานหรือการขยับขยายในช่วงนี้นะ อาจจะเกิดความล่าช้านิดนึงค่ะ รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการทำงานดึกมากนะคะ หรือว่าทำงานแบบข้ามวันข้ามคืนน่ะนะคะ หรือบางคนก็ไปทำงานนอกสถานที่ด้วยนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของนะคะ ช่วงเวลากับเรื่องของการทำงานต่างๆนะคะ อาจจะเกิดความไม่ลงตัว ทำให้คนที่เกิดวันอังคารนะคะ อาจจะต้องเตรียมความพร้อมกับเรื่องของการทำงานให้มากค่ะ แต่คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ถือว่าเป็นคนที่เก่งกับเรื่องของคำพูด เรื่องของการเจรจา เป็นคนที่มีไหวพริบและอัจฉริยะด้วยนะคะ ฉะนั้นก็ถือว่าเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของไหวพริบนะคะ ต่างๆนะ จะทำให้นะคะ ยังเกิดโอกาสที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันอังคารแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่ารายได้มาจากงานนะคะ การเงินยังขึ้นถึงไพ่เก้าเหรียญนะ ซึ่งถือว่าดวงการเงินค่อนข้างโดดเด่นสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เพียงแต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมบ้าน ซ่อมร้าน หรือแม้แต่การโยกย้ายบ้าน โยกย้ายร้านนะคะ หรือว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนบ้าง หรือเรื่องลูกเรื่องบริวารน่ะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้าง บางคนก็อยู่ในช่วงที่นะคะ ต้องซ่อมโทรศัพท์มือถือ หรือเปลี่ยนเบอร์ใหม่ หรือซื้อโทรศัพท์ใหม่นะคะ อันนี้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ด้วย หรือบางคนก็อยู่ในช่วงที่ปรับระบบไฟภายในบ้านนะคะ ฉะนั้นก็ถือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ค่ะ แต่มองว่าดวงการเงินนะคะ ยังไงก็เกิดโอกาสแน่นอนนะคะ แล้วก็ยังมีคุณสุภาพสตรีนะคะ เข้ามาช่วยเหลือนะคะ หรือเข้ามานะคะ ทำให้เรื่องของการเงินนะ ยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดวันอังคารอยู่นะคะ เดือนนี้จริงๆอ่ะอิทธิพลของไพ่นะคะ ที่ต้องระมัดระวังเรื่องของการอพยพที่อยู่อาศัยนะนะ ฉะนั้นบ้านไหนที่เคยแบบน้ำท่วมนะคะ หรือว่าบ้านไหนนะที่มีปัญหาอะไรในช่วงนี้เราก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนที่ยังโสดจริงๆมีอิทธิพลของไพ่ความรักที่ดีนะ จะเจอคู่ครองคนรักนะคะ ที่มีเสน่ห์หรือคนที่มีชื่อเสียงนะ เข้ามาพัวพันค่ะ แต่ว่านะคนโสดมักจะพบรักนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีการคบซ้อนน่ะ ฉะนั้นนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆสำหรับคนโสดนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีดวงที่ดีแหละ หรือมีโอกาสที่ดี แต่มันยังเห็นเรื่องของช่วงเวลาหรือการคบหากันนะคะ ที่ยังไม่เกิดความลงตัว โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยการปิดบัง หรือการคบหากันลับๆเนี่ยนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนโสดด้วยนะ ฉะนั้นเรื่องของความรักที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ คนโสดก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาค่ะ ก็ต้องมองว่าเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกัน เพียงแต่ว่าเดือนนี้เห็นอิทธิพลของไพ่ความไม่เข้าใจนะ อิทธิพลของไพ่การทะเลาะกัน การแยกกันอยู่นะ หรือการออกจากบ้านช่วงกลางคืนเลยนะคะ หรือการย้ายออกนะคะ ปรากฏขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่มือที่สามด้วยนะ ซึ่งนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ในช่วงนี้ด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้นะคะ ต้องระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้ โรคหวัด ภูมิแพ้ค่ะ อ่า ระบบประสาทนะคะ สมองและปลายประสาทแหละ คืออาการพักผ่อนน้อยนะคะ แล้วก็ช่องท้องกระเพาะอาหารไม่ค่อยดีนะคะ แล้วคนที่เกิดวันอังคารไม่ควรค่ะ ไปสถานที่เปลี่ยวที่มืด ที่อันตรายคนเดียวนะคะ ไม่งั้นจะส่งผลลบนะคะ กับตัวเองนะคะ มันยังเห็นอิทธิพลของไพ่ลมเพลมพัดนะ หรือเห็นอิทธิพลของไพ่นะคะ สถานที่ที่ไม่ควรจะไปแล้วเราไปอยู่ที่นั่น ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่เปลี่ยวๆมืดๆ หรือว่าป่าช้ารกร้างเนี่ยนะคะ เราก็ต้องระมัดระวังอย่าไปในช่วงนี้ ไม่งั้นดวงนะคะ อาจจะ drop ลงได้ หรือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ แล้วก็นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีโอกาสต้องไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยค่ะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะคะ อาจจะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุต่างๆเป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปียังไงก็ยังส่งผลดีกับเรื่องของการงานหรือการเรียนอยู่ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายหรือเกิดความล่าช้าเกิดขึ้นบ้าง แต่ถือว่ายังส่งผลดีนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังสอบนะคะ หรือกำลังรอลำดับอยู่นะคะ ก็จะติดหนึ่งในเก้าแหละนะคะ หรือติดในลำดับต้นๆนะนะ นี่ก็ถือว่านะยังเป็นเรื่องของโอกาสที่ดีอยู่นะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ยังส่งผลดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดก็มีดวงที่จะพบรักนะ แต่เป็นความรักนะคะที่นะคะ อย่าเอาแต่ใจตัวเองแหละ ต้องค่อยๆพัฒนากันไปก่อน ยังไม่ทันจะคบกันจริงจังแล้วก็หึงหวงกันแล้วไง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เหมือนกันค่ะ ก็จะมีแต่ความเอาแต่ใจกัน มีความหึงหวงกันเยอะ อันนี้ต้องไปปรับนะ คนที่ตั้งครรภ์อยู่ อ่ะนะ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปี บางคนตั้งครรภ์แล้วนะ ก็อาจจะอยู่ในช่วงที่นะคะ ต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ อิทธิพลของไพ่การทำงานยังเข้ามาค่ะ แต่อาจจะเกิดความล่าช้าบ้าง โดยเฉพาะของการประสานงานกันเนี่ยนะคะ ต้องทำให้ดีนิดนึงนะ อาจจะต้องไปทำงานกับคนอื่นเขาแหละ แต่เราก็รู้สึกว่าไอ้คนที่เราต้องไปร่วมงานหรือประสานงานด้วยเราไม่ค่อยชอบ <laughs> นะคะ ฉะนั้นต้องปรับอารมณ์นิดนึงนะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงาน แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกเกิดขึ้นบ้างนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ สำหรับคนโสดยังไม่เด่นค่ะ เพราะว่าคนที่เราไปชอบก็เป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่นะคะ ไม่ใช่สเปคอ่ะเข้ามาจีบนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักก็จะมีปัญหาจุกจิกกวนใจกัน ฉันต้องปรับกันให้มาก สุขภาพร่างกายก็ปัญหาช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปีนี่ส่งผลดีกับเรื่องงานนะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่ะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่ถือว่าเด่น หรือคุณสุภาพบุรุษต้องได้ทำงานคุณผู้หญิงนะ ก็จะส่งเสริมดวงกัน ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักก็ถือว่าคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดี แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันยังมีการพัฒนากันอย่างไม่ลงตัวแหละ ฉะนั้นมันอย่าไปรีบร้อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักอยากให้ไปปรับกัน คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปี เดือนนี้ค่อนข้างมีปัญหามากๆกับเรื่องงานค่ะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ หรือว่ามีการปรับในเรื่องของช่วงเวลาเข้ามานะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆนะคะ เกิดความไม่ราบรื่นค่ะ อิทธิพลของไพ่การยกย้ายด้วย เออ ย้ายงานย้ายบ้านหรือแม้แต่การยกย้ายถิ่นฐานนะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น บางคนเนี่ยเรื่องของการทำงานเนี่ยต้องไปทำงานนอกสถานที่นะคะ หรือไปทำงานในที่ธุรกันดารกว่าเดิมแบบไกลบ้านนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็ต้องไปทำงานแบบดึกดึกดื่นดื่นนะ ทำงานหามรุ่มหามค่ำเลยนะคะ ซึ่งหมายความว่าในเรื่องของการทำงานยังสร้างความเหน็ดเหนื่อยให้เป็นอย่างมากนะ ส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการยกย้ายแหละ เรื่องบ้าน เรื่องสุขภาพ เรื่องของคนในครอบครัวนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันนะ อันนี้ให้ไปปรับกันให้มากค่ะ ถ้ามีความคิดที่จะซื้อที่ดินนะคะ ต้องลงไปตรวจสอบว่าเป็นที่ป่าช้าหรือเปล่า หรือเป็นที่ตาบอดไหม หรือเป็นที่ท้ายซอยหรือเปล่านะคะ รวมถึงนะคะ ที่ตรงส่วนนี้นะคะ หรือบริเวณบ้านที่เราจะไปปลูกเนี่ยนะคะ จะต้องทำให้ดีค่ะ เพราะตำแหน่งของตัวบ้านนี่มองว่าเป็นตำแหน่งที่ต้องหาฤกษ์หายามในเรื่องของการปลูกบ้านหรือการขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการทำงานเสริม หรือการไปฝึกฝนอบรมงานช่วงสั้นๆในช่วงนี้นะคะ อันนี้ถือว่านะคะเป็นเรื่องของงานที่ยังเกิดโอกาส ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ยังเข้ามานะคะ ส่วนเรื่องของความรักต้องระวังการคบซ้อนค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเรื่องของมือที่สามนะคะ ก็ให้ไประวัง คนที่เกิดนะในช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบสาม ปีนี้เด่นกับเรื่องงานนะคะ อาจจะมีช่องทาง กับเรื่องของการทำงานต่างๆเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง การขนส่งนะคะ เรื่องของของเหลว การขายน้ำนะ ทุกรูปแบบเลยนะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของออนไลน์นะ การเงินที่รายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดก็มีดวงนะคะที่จะพบรักนะคะ แต่ยังเป็นความรักที่ยังมีการคบซ้อนอยู่ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ใช่รักแท้นะ ฉะนั้นในเรื่องของการคบหากัน การไปเที่ยวกันนะ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะยังไม่ใช่ความรักที่ยืนยาวนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ต้องพากันไปเปลี่ยนบรรยากาศ พากันไปเที่ยวธรรมชาติไปเที่ยวทะเลค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ปีค่ะ การทำงานยังเกิดการเคลื่อนไหวนะคะ แต่ให้ระวังปัญหากับเพื่อนนะ หรือว่าปัญหาเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารในช่วงนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงาน แต่ค่าใช้จ่ายจะยังเยอะอยู่นะ ฉันอาจจะต้องควบคุมนิดนึง โดยเฉพาะนะลูกน้องเรื่องบริวารอาจจะสร้างปัญหาในเรื่องของการเงินให้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนที่ยังโสดนะ ก็มีดวงพบรักจากการทำงานนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันนะ อันนี้อยากให้ไปปรับกันนิดนึง คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปีนะคะ การทำงานถือว่าส่งผลดีค่ะ อาจจะเป็นเดือนที่มีการทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นทีม หรือมีการต่อยอดธุรกิจเก่าธุรกิจเดิม หรือการสร้างแบรนด์ใหม่นะ แต่อยู่ในเครือข่ายสินค้าเดิมนะ ฉะนั้นก็ถือว่านะคะ การทำงานต่างๆเนี่ยยังเกิดโอกาสแน่นอนนะคะ แล้วก็จะมีลูกค้ากลุ่มเก่ากลุ่มเดิมแหละเข้ามาให้การสนับสนุนกันนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ยังส่งผลดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักต่างวัย รวมถึงคนเก่าจะกลับมาแต่ต้องระวังการคบซ้อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาปัญหาเรื่องมือที่สาม หรือคนเก่าคนเดิมเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาแทรกในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบ ปีนะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานค่ะนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องของการประกาศขายอะไรนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดี คุณสุภาพสตรีนะถือว่าเด่น รวมถึงคุณสุภาพสตรีนั่นแหละควรที่จะเข้าหาหรือทำงานด้วยเยอะๆหน่อยในช่วงนี้ การเงินนี่รายได้ดีเลยนะคะ มีรายได้ที่ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนที่ยังโสดเนี่ยนะคะ ก็ถือว่านะเป็นไพ่คนโสดนะนะ อาจจะยังไม่โดดเด่นกับเรื่องของความรักเท่าที่ควร ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องเติมความหวานกันให้มากนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ปีนะคะ ต้องระมัดระวังค่ะ ปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานนะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของช่วงเวลาหรือการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งทำให้นะคะการทำงานในช่วงนี้นะคะ ต้องระมัดระวังหรือรอบคอบให้เยอะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากค่ะ รวมถึงนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการมีปากเสียงกันในที่ทำงานด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่น ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักต้องมีการปรับกันไม่งั้นจะมีปัญหาการแยกกันอยู่นะ รวมถึงเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วย เป็นอิทธิพลของไพ่ที่หมายถึงเรื่องของการอพยพช่วงค่ำช่วงดึกนะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังในช่วงนี้ค่ะ ในเรื่องของฝน เรื่องของน้ำนะคะ หรือมีเรื่องของการอพยพเนี่ยนะคะ ในช่วงกลางค่ำกลางคืนเนี่ยนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ความปลอดภัยในตำแหน่งของตัวบ้านนะคะ เราก็ต้องดูแลให้ดีด้วยค่ะ ไม่ควรนะคะ ไปอยู่ในสถานที่เปลี่ยวหรือที่ป่าช้าหรือที่ที่เอ่อเป็นที่รวมของพูดผีปีศาจนะนะ ให้หลีกเลี่ยงนะ ไม่งั้นน่ะดวงมันจะเจอลมเพลลมพัด แล้วก็ส่งผลลบ เพราะว่าอายุของเรามันดวงตกไงนะ มันอาจจะไปสัมผัสหรือไปรับสิ่งร้ายๆมา และมันทำให้ดวงชะตาของเราค่อนข้างแย่มากๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของข่าวคนเจ็บไข้ได้ป่วยภายในครอบครัวหรือการสูญเสียเกิดขึ้นค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุนะคะ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ปีนะ อาจจะมีเรื่องของการทำธุรกิจเสริมเกิดขึ้นนะคะ หรือมีโอกาสเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็ถือว่ารายได้ยังส่งผลให้ได้ดีนะ อาจจะมีทั้งรายได้ที่มาจากงานหรือแม้แต่รายได้เสริมเข้ามานะคะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยนะ ถือว่าจะมีคนเข้ามาแอบชอบค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของการคบซ้อน หรือว่าคนโสดอาจจะไปรักคนที่มีครอบครัว หรือคนที่มีเจ้าของแล้วนะ อันนี้ต้องระวัง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ปัญหาเรื่องของมือที่สามนะคะ อาจจะต้องรอบคอบนิดนึงนะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ปีนะคะ การทำงานเกิดการเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็อาจจะมีข่าวทางไกลนะคะ เข้ามานะ ทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆส่งผลดีนะ การเงินรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรัก คนโสดก็มีดวงนะคะ ที่จะพบรักนะ เพราะมันเป็นอิทธิพลของไพ่การเดินทางการท่องเที่ยวด้วยนะคะ หรือการไปเที่ยวเป็นคู่ หรือการออกทริปประมาณนี้ สามีภรรยาก็อาจจะเป็นช่วงเดือนที่เราไปท่องเที่ยวกันในช่วงนี้ก็ทำให้ความรักถือว่าส่งผลดีค่ะ สุขภาพร่างกายอยากจะให้ระมัดระวังเรื่องของเอ่อโรคภูมิแพ้นะคะ แล้วก็เรื่องของอาหารการกินน้ำตาลในเลือดนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง ปีนะคะ คืองานเยอะมากแต่ลูกน้องมันมีแค่คนเดียวไงนะ หรือลูกน้องเนี่ยไม่สอดคล้องกับเรื่องของงานที่เยอะ ฉันอาจจะต้องไปปรับระบบตรงส่วนนี้นะคะ คืองานมันเกิดการขยายตัวแหละ แต่ลูกน้องมันมีแค่นี้นะ ฉะนั้นในเรื่องของการทำงานอาจจะมีปัญหาเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารบ้างนะ ซึ่งต้องไปปรับค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้เข้ามานะคะ เพียงแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันยังมีอยู่นะ แล้วก็ความผิดพลาดด้านการทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารอาจทำให้มีปัญหาการเงินนะ ส่วนเรื่องของความรักภายในครอบครัวนะคะ ก็ต้องเติมความหวานกันบ้าง เพราะช่วงนี้เอาแต่ทำงานแหละนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องปรับกันนะคะ ให้เยอะหน่อย คนที่เกิดนะในช่วงอายุ ห้าสิบสามถึงห้าสิบหก ปีนะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะ อาจจะได้เจอคนเก่าๆนะ ที่คุ้นเคยนะ กลับมาให้การสนับสนุนกันกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วยนะคะ หรือว่าต้องอ่าอาศัยนะกลุ่มลูกค้ากลุ่มเก่ากลุ่มเดิมนี่แหละนะคะ เป็นการต่อยอดธุรกิจนะ มันก็จะทำให้เกิดโอกาสมากขึ้น การเงินรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักต้องระวังอ่ะ จะมีปัญหาเรื่องมือที่สามนะ คนที่เกิดนะในช่วงอายุนะคะ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ปีนะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีโดดเด่นค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินก็เด่นเหมือนกันค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนี่นะคะ มองว่าถ้าถ้าอายุขนาดนี้ยังโสดอยู่ไม่เสียหายค่ะ แต่ถ้าเราไม่โสดเรามีครอบครัวแล้วต้องระวังนะ อาจจะมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น หรืออาจจะมีคนเข้ามายุแยงค่ะ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะแยกกันกับสามีนะ หรือแยกกันกับภรรยา อันนี้ก็ต้องระมัดระวังตรงส่วนนี้ด้วย มันก็จะมีเรื่องของผลประโยชน์เรื่องการเงินเข้ามานี่แหละนะ ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า เออ เขาเข้ามายุแยงแหละ ให้แยกกันอยู่เลยนะ นี่สมบัติของเธอ นี่สมบัติของฉันน่ะนะ ฉะนั้นมันก็เลยอาจจะต้องระวัง ระมัดระวังตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสาม ปี ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานการเงินแล้วก็ความรักภายในครอบครัว เรื่องลูกเรื่องบริวาร หรือคนในครอบครัวจะนำความสุขหรือความสำเร็จมาให้ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบสี่ถึงหกสิบหก นะ ยังเห็นการเริ่มต้นงานใหม่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะ ฉะนั้นเรื่องของการเริ่มต้นงานอาจจะเข้ามานะคะ แต่ว่ายังมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่หรือได้รับแรงกดดันนะคะ ฉะนั้นอาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่ก็ได้ ฉะนั้นต้องใช้ความอดทนนิดนึงค่ะ แต่ถ้ามีความคิดที่จะลงทุนอะไรนะ อยากจะให้ใจเย็นแล้วก็หาข้อมูลนิดนึง ส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายยังเยอะนะคะ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนนี่แหละ ส่วนเรื่องของความรักภายในครอบครัวอยากให้ไปปรับกัน แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบเก้า ปี ส่งผลดีกับเรื่องงานเด่นเรื่องการเงิน เดือนนี้แบบเงินเข้ามาเร็วมากนะ หาเงินได้แบบเยอะๆ แล้วก็หาเงินได้รวดรวดเร็วนะคะ ฉะนั้นดวงเรื่องของการเงินนี้เด่นมากๆค่ะ ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์ภายในครอบครัวอยากให้ไปปรับนิดนึงนะ อย่าเอาแต่ทำงาน อย่าเอาแต่หาเงินหาความร่ำรวยอย่างเดียวนะ เรื่องลูก เรื่องภรรยา เรื่องสามีนะ หรือคนในครอบครัวเราก็ต้องไปเติมความหวานกันให้เยอะหน่อยค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง ปีนี่ถือว่าเด่นมากนะคะ จะมีเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นในหลายๆเรื่อง รวมถึงยังเป็นบุคคลที่ควร อ่า เป็นบุคคลที่มีคุณค่านะ อาจจะได้รับรางวัลค่ะ หรือได้รับการเชิดชูในช่วงนี้นะคะ หรือหน้าที่การงานก็ค่อนข้างโดดเด่นค่ะนะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานที่ อ่า เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรู้ เรื่องของศาสนาด้วยนะคะ หรือนะได้รางวัลเป็นบุคคลตัวอย่างได้แบบโล่ ได้เหรียญอะไรประมาณนี้นะ หรือบางคนก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบูชานะคะ ก็ถือว่าส่งผลดีมากๆค่ะ การเงินก็รายได้ดีนะ ส่วนเรื่องของความรักภายในครอบครัวก็ถือว่าส่งผลดีค่ะ สุขภาพร่างกายก็ไม่แย่ ถือว่าเดือนนี้แข็งแรงนะ คนที่เกิดนะในช่วงอายุนะ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบหก ปีนี่ก็ส่งผลดีค่ะ จะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ เกิดขึ้น อาจจะเดินทางไปท่องเที่ยว เดินทางไปงานมงคล อาจเดินทางไปเปิดร้านค่ะ หรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยนะ อาจจะนำในเรื่องของความสุขมาให้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบ ปี โห ไพ่งานยังขึ้นอยู่เลยนะ ฉะนั้นเป็นคนที่เก่งกับเรื่องงานอายุมาก แต่หัวสมองคิดแต่เรื่องงาน คิดแต่เรื่องการลงทุนนะ ฉะนั้นก็ถือว่าเด่นเรื่องงานค่ะ แล้วก็อาจจะมีคนเก่งๆนะเข้ามานะคะ สานในเรื่องของธุรกิจให้ด้วยนะคะ ซึ่งทำให้ประสบความสำเร็จมากๆ แล้วก็เอื้อกับเรื่องของการเงินด้วยนะ เรื่องของความรักภายในครอบครัวถือว่าราบรื่นค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ